สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ต่ายจะชวนทุกคนมาทำฮอร์โมนนมสดค่ะต่ายก็ได้มีการใช้ฮอร์โมนนมสดกับฮอร์โมนไข่ในหลายๆคลิปในหลายๆครั้งที่ต่ายปลูกพืชปลูกผักนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้มาสาธิตวิธีการทำฮอร์โมนนมสดให้กับทุกคนได้ดูกันนะ วันนี้ก็เลยจะมาสาธิตวิธีการทำค่ะจริงๆแล้วการทำฮอร์โมนนมสดนะคะ ก็ของแต่ละคนแต่ละช่องนะอาจจะแตกต่างกันไปบ้างนะคะ แต่ว่าโดยหลักๆแล้วเนี่ยส่วนตัวของต่ายก็จะใช้เป็นนมจืด2กล่องค่ะ แล้วก็นมเปรี้ยวขวดเล็กนะคะ เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ แต่เป็นขวดเล็กประมาณนี้นะ1ขวดค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมีกากน้ำตาลก็สามารถใช้กากน้ำตาลได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครมีเป็นน้ำตาลทรายแบบนี้ค่ะเนี่ยที่เป็นตัวสีน้ำตาลแบบนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำฮอร์โมนนมสดเลยนะคะ ก็จะใช้เป็นขวดพลาสติกค่ะ แบบนี้เนาะถ้าใครไม่มีขวดใช้เป็นโหล ใช้เป็นอะไรก็ได้นะคะ ที่มีฝาปิดเนาะ แต่ก็จะใส่น้ำตาลไปก่อนค่ะ เป็นของแห้งนะคะ เราจะใส่ไปก่อน ถ้านมจืดใส่2กล่องนะ ต่ายจะใส่น้ำตาลไป2ช้อนพูนค่ะ นี่นะ1 2นะคะ แล้วก็ตามด้วยของเหลวนะคะ เผื่อว่ามีน้ำตาลเกาะที่ข้างกรวยนะ เขาก็จะได้ของเหลวก็จะได้ดันน้ำตาลลงไปด้วยค่ะ ในนมเปรี้ยวนะคะ จะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะ นมเปรี้ยวเนี่ยจะมีจุลินทรีย์ค่ะ จะช่วยในกระบวนการหมักค่ะทุกคน นี่ จุลินทรีย์ที่มีอยู่ในนมเปรี้ยวนะคะ ก็จะไปย่อยสลายนมสดค่ะ เนี่ยค่ะ จะไปย่อยสลายนมจืดให้กลายเป็นธาตุอาหารนะคะ พอนมจืดตัวนี้เป็นธาตุอาหารเนี่ย เวลาเรานำไปใช้รดพืชรดผักอะค่ะ พืชผักเขาก็จะสามารถดูดซึมไปได้ค่ะ ดูดซึมไปได้แบบง่ายๆประมาณนี้นะคะ ใส่ไป2กล่องเลยค่ะ ต่ายจะทำทีละ2กล่องนะ มันจะเต็ม1ขวดพอดี เรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายมากค่ะทุกคนการทำฮอร์โมนนมสดนะ นี่หลังจากนั้นก็ปิดฝาแล้วก็เขย่าทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ นี่ พยายามเอาน้ำตาลที่อยู่ตรงก้นขวดนะคะ เขย่าเขย่าให้เข้ากัน หมักแบบนี้ไว้3วันนะทุกคน หมักไว้3วันก่อนค่ะ ถึงจะนำไปใช้ได้ วิธีการนำไปใช้นะคะ เหมือนกันกับฮอร์โมนไข่เลยค่ะ เราก็เทตัวฮอร์โมนนมสดนี้มาประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ ผสมกับน้ำประมาณ 15-20 ลิตรนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งฉีดพ่นทางใบ หรือว่าจะราดรดทางดินก็ได้ค่ะ ถ้าใครจะนำไปฉีดพ่นทางใบนะคะ ต่ายแนะนำว่าให้ฉีดพ่นในช่วงเช้าค่ะ เพราะว่าปากใบเปิดนะคะ พืชก็จะได้รับสารอาหารจากทางปากใบได้เต็มที่ค่ะ แต่ถ้าใช้แบบราดรดนะ สามารถใช้ทั้งเช้าและเย็นได้เลยเวลาไหนก็ได้นะคะ ทุกคนง่ายๆเท่านี้ค่ะ หมักไว้ 3 วันก่อนนะคะ แล้วค่อยนำไปใช้เนาะนี่ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นตัวก่อนนะคะ ที่ต่ายทำไว้ในโหลค่ะ ถ้าเกิดว่าเราหมักจนครบเวลาแล้วนะคะเนี่ย หลายๆคนกังวลเรื่องกลิ่นนะคะสำหรับต่ายแล้วต่ายคิดว่าไม่เหม็นนะคะ ตัวนี้เป็นฮอร์โมนนมสดนะคะ ตัวที่ทำมาก่อนหน้านี้แล้วนะ แต่ว่าไม่เหม็นนะต่ายรู้สึกเฉยๆอะค่ะ นี่ค่ะ เกิดกระบวนการหมักครบ 3 วันแล้วนำไปใช้ได้นะคะ โดยมากเนี่ยฮอร์โมนนมสดเนี่ยจะเน้นใช้กับพืชกินใบค่ะทุกคน โดยเฉพาะผักสลัดคะน้ากวางตุ้งนะคะ จะช่วยให้พืชผักเรามีรสชาติกรอบ แล้วก็มีรสชาติหวานกรอบมากยิ่งขึ้นนะคะ มีรสชาติดีมากยิ่งขึ้นเนาะ ถ้าใครยังไม่เคยใช้นะลองนำไปใช้ดูได้เลยค่ะ แล้วก็จะได้ประสิทธิภาพดีมากเมื่อใช้รวบควบคู่กันกับฮอร์โมนไข่ค่ะ และก็พืชไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะคะ ก็สามารถใช้ได้นะคะ พืชกินผลอะไรอย่างเงี้ยมะนาวมะเขือก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะ และถ้าใครนะคะไม่ได้ปลูกพืชปลูกผักเยอะนะ อย่างเช่นปลูกอยู่แค่ไม่กี่กระถางนะคะ แต่อยากทำฮอร์โมนนมสดไว้ใช้ ก็สามารถใช้นมจืดนะคะ เพียงกล่องเดียวได้ค่ะ แล้วเราก็ลดอัตราส่วนลงก็คือตักน้ำตาลทรายเพียง 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่ตัวนมเปรี้ยวนะคะ ไปแค่ครึ่งขวดก็พอค่ะ ก็สามารถลดอัตราส่วนได้นะคะ แต่ก็ยังหมักไว้ 3 วันเหมือนเคยนะ เท่านี้ค่ะสำหรับใครที่สงสัยก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ